ไม่มีแม่คนไหนอยากเห็นลูกตัวเองร้องไห้ แต่สำหรับมิน แม่ชาวไทยที่อาศัยอยู่ในเบลเยียมเธอต้องทนเห็นลูกสาวถูกกลั่นแกล้งทุกวันในโรงเรียน โดยที่ไม่มีใครยื่นมือช่วย จนกระทั่งวันหนึ่งเธอลุกขึ้นทำบางอย่างที่ทั้งประเทศพูดถึง มินหญิงชาวไทยวัย 35 ปีย้ายมาอยู่เบลเยียมกับสามีชาวต่างชาติหลังแต่งงานได้ไม่นาน เธอมีลูกสาวชื่อ น้องพาย อายุ 8 ขวบเด็กน้อยที่พูดได้สองภาษายิ้มเก่งและมีจิตใจดี แต่เมื่อเข้าเรียนในโรงเรียนแห่งใหม่ ทุกอย่างกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด น้องพายเริ่มกลับมาบ้านด้วยรอยยิ้มที่หายไปเธอไม่พูดมากนะกินข้าวน้อยลงและมักขอตัวขึ้นห้องเร็ว มินพยายามถามแต่ลูกเพียงพูดว่าแม่หนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว หัวใจแม่ถึงกับหล่นวูบ เธอรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ วันถัดมามินไปส่งลูกที่โรงเรียนและเธอก็ได้เห็นด้วยตาตัวเอง เด็กกลุ่มหนึ่งในสนามผลักน้องพายจนล้มแล้วหัวเราะเยาะ ไม่มีครูคนไหนสนใจ ไม่มีใครเข้ามาห้าม และลูกของเธอก็ได้แต่นั่งนิ่งพร้อมน้ำตาไหล คืนนั้นมินร้องไห้ทั้งคืน เธอพยายามแจ้งครูแจ้งโรงเรียนแต่คำตอบที่ได้คือ เด็กก็แค่เล่นกันแรงไปหน่อยเดี๋ยวก็หาย แต่มินรู้ดีว่ามันไม่ใช่ แค่เล่น อีกต่อไป มันคือการกลั่นแกล้งที่ทำร้ายหัวใจของลูกเธอในทุกๆวัน หลังจากนั้นมินเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายการคุ้มครองเด็กในเบลเยียม เธออ่านทุกบทความดูทุกวิดีโอและเริ่มเข้ากลุ่มแม่ชาวต่างชาติที่เคยผ่านสถานการณ์คล้ายกัน จนกระทั่งเธอได้คำแนะนำจากแม่คนหนึ่งในกลุ่ม อย่าใช้แค่คำพูดพิสูจน์ความจริงใช้ ภาพ สิคะ มินตัดสินใจติดกล้องเล็กๆไว้ในกระเป๋าของลูก ในวันต่อมา เธอเห็นทุกอย่าง เสียงหัวเราะเยาะเสียงผลักเสียงร้องไห้ของลูกเธอ และเสียงครูที่พูดแผ่วเบาว่า อย่าทำแรงนักเดี๋ยวพ่อแม่เด็กจะฟ้องอีก เธอรู้แล้วถึงเวลาแล้วที่แม่จะต้องลุกขึ้น มินโพสต์วิดีโอนั้นลงในกลุ่มชุมชนของโรงเรียนพร้อมข้อความว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของลูกฉัน แต่มันคือเรื่องของทุกเด็กที่ไม่มีใครกล้าพูดแทน คลิปนั้นกลายเป็นไวรัลในเวลาเพียงข้ามคืน ผู้ปกครองหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นบางคนร้องไห้บางคนโกรธแทน โรงเรียนถูกเรียกสอบสวนและกระทรวงศึกษาธิการของเบลเยียมต้องเข้ามาตรวจสอบ แต่สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือ เพื่อนบางคนของน้องพายที่เคยกลั่นแกล้งกลับเดินมาหาเธอในวันต่อมา พร้อมพูดเพียงคำเดียวว่า ขอโทษนะเราไม่รู้ว่ามันเจ็บขนาดนี้ หลังจากวันนั้นบรรยากาศในโรงเรียนเริ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่สำหรับมินเธอยังไม่รู้สึกว่าทุกอย่างจบลง เพราะแม้คำขอโทษจะออกมาจากปากเด็กๆ แต่ในใจของลูกเธอยังเต็มไปด้วยรอยแผลที่ต้องใช้เวลาเยียวยา มินจึงพาลูกไปเข้าร่วม กลุ่มเยียวยาเด็กที่เคยถูกกลั่นแกล้ง ที่จัดโดยองค์กรท้องถิ่นในเมืองบรัสเซล ที่นั่นน้องพายได้เจอเพื่อนคนอื่นๆ ที่ผ่านประสบการณ์คล้ายกัน มีทั้งเด็กเชื้อสายแอฟริกัน เด็กตุรกี เด็กซีเรีย และเด็กเอเชียอย่างเธอ วันหนึ่งในห้องกิจกรรมครูอาสาถามขึ้นว่า ถ้าเธอมีเวทมนต์หนึ่งอย่างเธออยากใช้มันทำอะไร เด็กหลายคนตอบว่าอยากหายตัวอยากบินหรืออยากมีเพื่อนมากๆ แต่น้องพายตอบด้วยเสียงแผ่วเบา หนูอยากให้คนทุกคนเข้าใจกันโดยไม่ต้องหัวเราะเยาะใครเลย ทั้งห้องเงียบลง และมินที่นั่งอยู่มุมห้องถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ หลังจากเหตุการณ์นั้นมินเริ่มเขียนบทความเล่าประสบการณ์ลงในเพจเล็กๆของแม่ไทยในต่างแดน เธอตั้งชื่อโพสต์ว่า หัวใจของลูกฉันแข็งแกร่งกว่าเหล็กเพราะมันถูกตีจนไม่แตก โพสต์นั้นถูกแชร์นับหมื่นครั้ง และไม่กี่วันถัดมาสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นในเบลเยียมก็ติดต่อมาขอสัมภาษณ์ พิธีกรถามเธอว่า คุณไม่กลัวเหรอครับที่จะออกมาพูดเรื่องนี้ต่อสาธารณะ มินเพียงยิ้มแล้วตอบว่า ถ้าฉันกลัวความอยุติธรรมก็จะยังอยู่ถ้าฉันพูดมันอาจเปลี่ยนอนาคตของเด็กอีกหลายคน คำตอบนั้นกลายเป็นคำพูดที่ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียล จนวันหนึ่งหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหามินที่ตลาด เธอพูดเสียงสั่น ฉันก็เป็นแม่ลูกผสมเหมือนคุณ ฉันไม่กล้าพูดแต่ฉันอยากขอบคุณที่คุณกล้า มินยิ้มน้ำตาเอ่อแล้วตอบเพียงว่า เราไม่ต้องเป็นฮีโร่แค่เป็นแม่ที่ไม่ยอมให้ลูกต้องร้องไห้คนเดียวก็พอ หลายเดือนผ่านไปน้องพายเริ่มยิ้มอีกครั้ง เธอมีเพื่อนใหม่มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดเธอเริ่มเข้าใจว่าความอ่อนโยนคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ในวันสุดท้ายของปีการศึกษาครูใหญ่ของโรงเรียนเรียกมินและน้องพายขึ้นไปพูดบนเวที วันนี้เราจะมอบรางวัลหัวใจเข้มแข็งแห่งปีให้กับเด็กหญิงคนหนึ่งที่สอนให้เรารู้ว่าการให้อภัยคือสิ่งที่สูงกว่าความกลัว เสียงปรบมือดังทั่วห้อง น้องพายเดินขึ้นไปรับรางวัลด้วยรอยยิ้มที่เปล่งประกาย เธอหันไปมองแม่ที่ยืนอยู่ด้านล่างแล้วพูดเบาๆว่า แม่หนูไม่กลัวอีกแล้ว น้ำตาของมินไหลพราก เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอทำมันไม่สูญเปล่าเลย เพราะบางครั้ง การเปลี่ยนแปลงโลกอาจเริ่มจากหัวใจของแม่เพียงดวงเดียวหัวใจสีแดง หลังจากวันรับรางวัลน้องพายกลายเป็นเหมือนแรงบันดาลใจเล็กๆในโรงเรียน เด็กหลายคนเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมเริ่มเข้าใจความแตกต่างของกันและกันมากขึ้น ครูใหญ่ถึงกับตั้งชมรมความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรม โดยมีน้องพายเป็นสมาชิกคนแรกและมินได้รับเชิญให้เป็นที่ปรึกษา ในทุกวันศุกร์เด็กๆจะมารวมตัวกันในห้องสมุด เพื่อพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวของบ้านเกิด เด็กตุรกีทำขนมบาคลาวาเด็กซีเรียเล่าเรื่องทะเลทราย ส่วนน้องพายเธอนำข้าวเหนียวมะม่วงที่แม่ทำมาด้วยรอยยิ้ม เมื่อเด็กคนหนึ่งกัดคำแรกเข้าไปเขาพูดเสียงดังว่า หวานแต่ไม่เลี่ยนเลย อร่อยกว่าขนมยุโรปอีก เสียงหัวเราะดังขึ้นทั้งห้อง น้องพายหันไปยิ้มให้แม่ เพราะเธอรู้แล้วว่าความภาคภูมิใจในความเป็นไทยไม่ใช่สิ่งที่ต้องซ่อนอีกต่อไป วันหนึ่งมินได้รับอีเมลจากสถานทูตไทยประจำเบลเยียม ในจดหมายเชิญเธอและลูกให้มาร่วมงาน วันไทยในต่างแดน เธอรู้สึกตื้นตันใจ เพราะไม่คิดเลยว่าจากเรื่องเล็กๆในโรงเรียน จะกลายเป็นเรื่องราวที่คนทั้งเมืองให้ความสนใจ ในงานนั้นมินได้เล่าเรื่องของลูกสาวบนเวทีเล็กๆ เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ลูกของฉันถูกล้อเพราะความเป็นไทย แต่วันนี้เด็กๆกลับขอให้ฉันสอนทำข้าวเหนียวมะม่วง นี่แหละค่ะความงดงามของการไม่ยอมแพ้ คนฟังหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตา และในตอนท้ายของงานเด็กนักเรียนจากโรงเรียนพายถือป้ายขึ้นมา บนป้ายนั้นเขียนว่า We are all different, but we smile in the same language. เราอาจต่างกันแต่เรายิ้มด้วยภาษาเดียวกัน เมื่อกลับถึงบ้านคืนนั้น มินนั่งมองลูกที่หลับอยู่บนเตียง เธอนึกถึงวันที่ลูกกลับมาร้องไห้ในอ้อมแขนเธอวันนั้น วันนั้นเธอสัญญากับตัวเองว่า แม่จะไม่ให้ใครพรากรอยยิ้มของลูกไปอีก และวันนี้รอยยิ้มนั้นกลับมาแล้วจริงๆ มันไม่ใช่รอยยิ้มธรรมดา แต่เป็นรอยยิ้มของหัวใจที่ผ่านพายุ หลายปีผ่านไป น้องพายเติบโตขึ้นกลายเป็นวัยรุ่นสาวที่มั่นใจและอ่อนโยน เธอสมัครเรียนมหาวิทยาลัยด้าน จิตวิทยาเด็ก เพราะอยากช่วยเหลือเด็กที่เคยเจ็บเหมือนเธอในอดีต ในวันรับปริญญาเธอกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าผู้คนมากมายว่า ฉันเคยถูกล้อเคยร้องไห้แต่ฉันไม่โกรธใครเลย เพราะถ้าไม่มีวันนั้นฉันคงไม่รู้ว่าความรักของแม่มีพลังแค่ไหน มินนั่งอยู่แถวหน้าน้ำตาไหลเงียบๆ เธอไม่พูดอะไรเลยแค่ยิ้ม เพราะในใจเธอรู้ว่า ลูกสาวคนนี้ไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป แต่เป็นแสงสว่างให้คนอื่นได้เดินตาม เรื่องราวของแม่ลูกคู่นี้ถูกถ่ายทอดลงในหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อว่า หัวใจของแม่ไทยในต่างแดน หนังสือเล่มนี้ถูกนำไปแปลเป็นหลายภาษา และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้แม่ทั่วโลก และในตอนท้ายของเรื่อง มินพูดประโยคสุดท้ายในรายการสัมภาษณ์ว่า คนอาจมองว่าฉันเป็นแค่แม่ธรรมดา แต่สำหรับลูกฉันคือทั้งโลกของเขา และนั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉัน